ข้อที่ 4 แล้วนะคะ แต่งประโยคหรือข้อความโดยใช้คำอุทานที่กำหนดให้ถูกต้องและเหมาะสมนะคะคำแรกค่ะ ชัยโย อ๋อ พุทโธ แหม อุ๊ย นะคะ 5 คำนี้นะคะ ให้นักเรียนแต่งประโยคคำอุทานนะคะ ให้ถูกต้องค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ คำแรกค่ะ โดยคุณครูใช้คำแรกเลยคือคำว่าชัยโยนะคะ ชัยโย ฉันวิ่งชนะแล้วนะคะ คำที่สองค่ะ ใช้คำว่า อ๋อ นะคะ อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้อที่3ค่ะ พุทโธ เขาไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะคะ ข้อที่3 ข้อที่4ค่ะ ใช้ตามรูปแบบประโยคที่เขาให้มาเลยนะคะ หัวข้อให้เขาให้มาเลยคือ แหม แล้วก็อุ๊ย นะคะ ข้อ4ค่ะ แหม แห แห เนาะ แห ใครจะหน้าตาดีเหมือนเธอล่ะจ๊ะ นะคะ ใช้สำเนียงเราลงไปด้วยนะคะ แหม ใครจะไปหน้าตาดีเหมือนเธอล่ะจ๊ะ เนาะ คำที่5ค่ะ คำที่5ก็คือ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ก็ประมาณว่าเราชนเขาแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจก็ขอโทษนะคะ นี่แหละค่ะ ก็คือคำอุทานนะคะ ที่เราใช้กันบ่อยๆเนาะ ส่วนใหญ่แล้วที่นักเรียนก็จะพบเห็นคำอุทานเหล่านี้นะคะ 5 คำ นักเรียนสามารถแต่งประโยคตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ได้เลย อันนี้คุณครูก็เป็นตัวอย่างที่กำหนดให้นะคะ เพื่อจะได้เป็นแนวทางให้หนูสามารถคิดปรับเปลี่ยนต่างๆได้นะคะ ชัยโย อ๋อ พุทโธ แหม อุ๊ย นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหน้านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่หน้าถัดไปค่ะ